สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านธนาคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีแก้ไข เรื่องของปุ่มคีย์บอร์ดพิมพ์แล้วเป็นตัวเลขนะครับ วันนี้เราจะใช้โน้ตบุ๊ก Acer 7900 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว test ทดลองให้ลูกค้านะครับ ไปดูกัน ลูกค้าจะเคยเจอปัญหาว่าพิมพ์งานเอกสารนะครับ แล้ว บางปุ่ม พิมพ์เป็นตัวเลขขึ้นมานะครับ ทั้งๆที่เราอยากจะพิมพ์ตัวหนังสือนะครับ มัน เป็นเพราะสาเหตุมันคือ ฟังก์ชันของ Num Lock ตัวนี้ นะครับ ฟังก์ชัน Num Lock เนี่ยมันคือการมันจะสามารถเปิดและปิดได้นะครับ สังเกตง่ายๆถ้า ปุ่มคีย์บอร์ดของลูกค้าเป็นตัวอักษรแบบนี้นะครับ และสังเกตว่าจะมีตัวเลขนะครับอยู่ตามปุ่ม พอเราพิมพ์ไปเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลข พวกนี้นะครับ แสดงว่าฟังก์ชัน Num Lock เนี่ยมันเปิดอยู่ นะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดู เราก็มา test ที่ Word นะครับ เปิดเอกสารเปล่ามา ถ้าฟังก์ชัน Num Lock เปิดอยู่นะครับ เราพิมพ์โซนนี้นะครับ สังเกตว่า มันจะเป็น โอเค เห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวเลขทั้งๆที่เราพิมพ์ K L นะครับ O เนี่ย เป็นตัวเลขหมดเลย ไม่มีตัวอักษรเลย นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ให้กดหาปุ่มฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้นะครับ เราต้องกดค้างไว้นะครับ แล้วก็หาฟังก์ชัน Num Lock นะครับ กด1ที ถ้าบางรุ่นจะมีไฟให้สังเกต นะครับ เห็นไหมครับ เปิดปิด ถ้าบางรุ่นไม่มีก็ไม่เป็นไร ให้เรารู้กันว่าเรากดแล้วนะครับ ต้องกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ถ้าเราลองพิมพ์ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ เป็นตัวอักษรละ นะครับ นี่ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาง่ายๆนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโน้ตบุ๊กนะครับ วันนี้เราแนะนำ โน้ตบุ๊ก Acer นะครับ 7,900 ได้แรม 8 จิกนะครับ เหมาะกับการเรียนออนไลน์ช่วงนี้เป็นอย่างยิ่งเลยครับ ขอบคุณครับ